ณรงค์พลmotor ตัดโช้คแผงคอซ่อมมอไซค์จังหวัดชลบุรีสวัสดีครับ ร้านเล็กๆในซอย ช่างมีประสบการณ์น้อยเป็นคนซ่อมนะครับ วันเนี้ยเดี๋ยวผมจะพามาดูว่า โช้คอะแบบไหน ดัดแล้วหัก แผงคอแบบไหน ดัดแล้วฉีก เดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ เดี๋ยวอันแรก เดี๋ยวผมพามาดูโช้คก่อนนะครับ ท่านลองสังเกตโช้คนะครับ ฝั่งที่มันงอกับฝั่งที่มันไม่งอครับ โช้คฝั่งที่งอถ้ามาสภาพเนี้ย เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับ หักแน่นอนครับ คือมันมันเกิน limit ของมันแล้วครับ เกิน limit ที่มันจะจะดัดคืนได้พอดัดคืนปุ๊บมันจะฉีกอีกฝั่งเลยแตกเป๊ะเลยครับ หักเลยครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ ก็ต้องตกลงกับลูกค้าให้ดีก่อนนะครับ เพราะว่าถ้ามาสภาพเนี้ยยังไงก็หักครับ ยังไงก็หักมันมันมันไม่ได้แล้วครับ ยังไงก็ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนข้างเดียวครับ เอาของแท้เปลี่ยนเลย เปลี่ยนข้างเดียวเนี่ยครับ ผมทดลองดัดแล้ว อันนี้หักแน่นอนครับ ส่วนแผงคอ ท่านลองสังเกตดูนะครับว่าอันเนี้ยโช้คมันคดนิดเดียวอ่ะ มันจะมาคดที่แผงคอไม่เหมือนตัวเมื่อกี้นี้นะครับเมื่อกี้นี้มันคดที่โช้คเนี่ยครับ อย่างเงี้ยแผงคอมีโอกาสฉีกครับ มีโอกาสหัก แต่ว่าคันเนี้ยมันเป็นรถเวฟหนึ่งร้อยยี่สิบห้าคาบูตัวเก่าเลย พวกเนี้ยมันจะเป็น เป็น เป็นรถที่ใช้วัสดุ ใช้ material ในการทำค่อนข้างดีครับ มันทำให้ดัดแล้วยังใช้งานได้อยู่ วัสดุที่ใช้ทำแผงคอครับ มันค่อนข้างจะดีมาก ผมดัดแล้วก็ใช้งานได้ปกติครับ แต่ถ้าเป็นรถตัวใหม่ๆ อันนี้ไม่ได้โจมตีกันนะครับ พวกรถรถรุ่นใหม่ๆของค่ายซ่อมเสียงครับ ตัวเนี้ยเขาจะออกแบบมาให้ให้โช้คกับแผงคอเสียหาย แต่เขาจะ save ตัวถังไว้ สไตล์การออกแบบของของค่ายซ่อมเสียงจะเป็นแบบนี้ครับ มันก็เลยทำให้โช้คแผงไอตัวแผงคอเนี่ยขาดบ่อย แต่ว่าตัวถังก็ได้รับการ save นะครับ ลักษณะอาการแบบนี้ครับ เวลารับงานกับลูกค้าแล้ว ก่อนดัดต้องแจ้งให้ลูกค้าทราบก่อนนะครับ ว่าอาจจะมีการเสียหาย ถ้าเสียหายเนี่ย ช่างที่ดัดอ่ะ จะต้องไม่รับผิดชอบนะครับ ทางเจ้าของรถต้องเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายเองนะครับ ยังไงผมก็ฝากเตือนสำหรับช่างดัดโช้คแผงคอไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ